ห้า ประโยชน์ของโพแทสเซียม ไม่ใช่มีแต่โทษนะคะ ประโยชน์ของเขาก็มากมาย ในสำหรับคนปกติ ตัวโพแทสเซียมถือว่าเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และประโยชน์ของโพแทสเซียมมีอะไรบ้างก็คือ หนึ่ง ช่วยควบคุมสมดุลของน้ำในร่างกายและช่วยทำให้หัวใจเต้นเป็นปกติ สอง ช่วยลดความดันโลหิต สาม ช่วยรักษาอาการภูมิแพ้ สี่ ช่วยให้มีสติปัญญา มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสได้ โดยการส่งออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง ห้า ช่วยกำจัดของเสียในร่างกาย โพแทสเซียมนั้นเป็นสารอาหารหลักๆ ที่ได้จากผักและผลไม้ ถ้าเรากินโพแทสเซียมเข้าไปเนี่ย ร่างกายก็จะรับประโยชน์ที่มากมาย แต่ในขณะเดียวกันในโพแทสเซียมนั้น เราก็ต้องจำกัดการรับประทาน โดยทั่วไปการคุมปริมาณในการทานโพแทสเซียมในคนปกติ จะแนะนำให้ทานวันละประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน มิลลิกรัม ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะคะ และถ้าโพแทสเซียมเรารับประทานมากเกินไป ก็จะถูกขับออกทางไต นั่นเองจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ไตทำงานหนักขึ้น และโพแทสเซียมจะต่ำลงได้เกิดจากอะไรบ้าง ก็คือผู้ที่ชอบทานของหวาน และดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ และมีอาการอ่อนล้า ก็อาจจะเกิดการสูญเสียโพแทสเซียมจากกาแฟได้เช่นกัน ที่สำคัญที่สุดคือผู้ที่ชอบลดน้ำหนัก คุมคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป อาจทำให้โพแทสเซียมลดลงได้ และอาจทำให้เกิดการอ่อนล้า หรือการตอบสนองช้า ศัตรูของโพแทสเซียมก็คือน้ำตาล กาแฟ แอลกอฮอล์ และก็ยาขับปัสสาวะ ถ้าเราเป็นคนปกติ ไม่ได้ตกเป็นผู้ป่วย สารอาหารตัวนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องคุม รับประทานอะไรก็ไม่เกินอยู่แล้วนะคะ เพราะยังไงกลไกร่างกายมันก็จะมีการรับเข้าไปแล้วก็ขับออก ซึ่งไม่เป็นผลร้าย แต่ถ้าในผู้ป่วยไตนั้น ระบบการทำงานของไตแย่ลง การขับโพแทสเซียมออกจากทางปัสสาวะมากเกินไป ก็ทำให้ไตนั้นเสียหายได้นั่นเองค่ะ ท้ายคลิป พี่เจี๊ยบมีสารอาหารดีๆ ในการที่ปรับสมดุลในร่างกาย ก็จะประกอบไปด้วย สารอาหารที่ชื่อว่าโอมิ ในการเพิ่มภูมิต้านทาน ปรับสมดุลเลือด ในระบบกลไกต่างๆของร่างกาย กระตุ้นสเต็มเซลล์ให้ออกมาทำงาน ในขณะเดียวกันสามารถฟื้นฟูและบำรุงไตได้ กับสารอาหารอีกชนิดหนึ่งก็คือ เอช อาร์ ที Heart เป็นสารอาหารที่ดูแลในกระบวนการของความดัน หลอดเลือดหัวใจ ช่วยทำให้ระบบหัวใจของเราเต้นเป็นปกติ สองชนิดนี้เขาทำงานคู่กันค่ะ ถ้าสนใจในการรับประทานสารอาหาร หรือต้องการรับคำแนะนำก็ติดต่อมาตาม ไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์ตามที่ขึ้นไว้ให้นะคะ แต่ถ้าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ และพบกันใหม่ สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ